คลิปบรรยากาศหิมะพี่น้องนะจ้า ถ่ายคลิปบรรยากาศหิมะให้เบิ่งพี่น้องเอ๋ย ตกมาได้2 วัน 2-3 มื้อนี่แหละแต่เริ่มจากวันที่ 1พี่น้อง นี่ มันบรรยากาศ ติดลบ5 องศา เบิ่งผลไม้อัน ตายต้นพี่น้องเอ๋ยพุ่น หมากมัน นี่ โอ้ย เอาได้วะ มันเป็นแอปเปิลป่า พี่น้อง บรรยากาศ สวยๆงามๆ พุ่นนะ เห็นบ่นี่ ต้นไม้ ไม่มีอะไรให้ดูมีแต่บรรยากาศค่ะ กับต้นไม้ ไม่ตาย เดี๋ยวอากาศร้อนมันก็เป็น ต้นไม้ใบไม้ขึ้นมาอีกคือเก่า นี่ เฮ้ย น้ำแดงนะน้ำแดงน้ำเขียว พุ่น มา ไปสินั่ง หมองนั่งเยอะเลยพุ่น เกสันมานั่งไหมลูก พุ่น Varsågod. Can sit. You want cafe? Eller te?
Mamma?
ฮะ
Ska jag gå och lägga det?
โอ้ย
Hej ja.
โอเคไป คิดฮอดบรรยากาศไทยเมืองไทยเฮาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเมืองไทยเราร้อนๆเนาะร้อนๆ สวีเดนอยู่แต่ในห้อง อยู่แต่บ้านอยู่แต่อพาร์ตเมนต์อยู่แต่ในตึกพี่น้องเอ๋ย สิออกนี่จะมันยัง เหลือแต่ลูกกระตา หนาวคัก-5 องศาพะนะ เห็นบ่เงียบ บ่มีคนย่างบ่มี คนพาหมาเดินออกข้างนอกพี่น้องเอ๋ย แต่เป็นหน้าร้อนมันจะ ครึกครื้นแน่ เด็กน้อยก็สิมาเล่นอยู่หม่อง สวนสนามหญ้า แต่เดี๋ยวนี้ เด็กก็ไม่มีผู้ใหญ่ก็ไม่เดินพี่น้องเอ๋ย มีแต่เจสันน้อยนี่แหละ อยากออกข้างนอก นี่ ชีวิตเมืองสวีเดนพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู บ้านแต่ละบ้าน หลังคาเต็มไปด้วยหิมะ บ่ว่าแต่บ้านบ่ว่าแต่รถ เบิ่งดู นิ้วมือ แดงไปเบิดละ อยู่ไปพี่น้องสู้ๆ ถึงยามหนาวก็ต้องสู้ยามหนาว เข้าหน้าร้อนของสวีเดนก็บ่ร้อนปานใด แต่ก็ร้อนของบ้านนี่นะจ๊ะ ยามหนาวบ้านเฮา ยามหนาวของเมืองไทยเฮานี่ มันก็คือยามร้อนของสวีเดนล่ะพี่น้อง บ้านเมืองไทยเฮาก็ว่าหนาวเนาะ สวีเดนเขาว่าร้อนนั่นละ ร้อนของสวีเดน อ่ะ
Mamma,
อะไรคะ
Jag ska titta.
เรียนใช้นั่นตามใช้นี่ ขอนั่งก่อน ขอนั่งก่อนนะคะขอนั่งก่อนแป๊บนึง วุ๊บคุณ <laughs> นั่ง หนาวจะตายเจสันเอ้ยมันหนาว เบิ่ง มือแดงแล้วพี่น้องจับน้ำแข็ง อ่ะ เอ้ย โงกเงกเอ้ย
จะไปแล้ว
เอาให้ป๊าป๊าทำก็ได้ นี่
แม่ดา
เบิ่ง
แม่ดา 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 แม่ดา
นี่ สไตล์ครอบครัว อยู่สวีเดนก็ต้องเป็นอย่างนี้ ทั้งหนาวทั้งร้อนสู้ไปพี่น้องจ้าสู้ๆ ถ่ายคลิปม่วนๆเล่นๆชมบรรยากาศหิมะเด้อค่ะเด้อ ไปแล้วค่ะเอาซ้ำนี่เด้อค่ะเด้อ เอาพอหอมปากหอมคอม่วนๆหน้าหิมะของสวีเดนติดลบ5 องศาค่ะ บ๊ายบาย จบคลิปแล้วบ๊ายบายค่ะ